รู้จักผม พูดคุยกับผม ติดตามได้ที่ ดับเบิลยู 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 อาจารย์กฤษณะภูสิทธิอุดม .net
สวัสดี
สวัสดี
สวัสดีครับ
ค่
ครับ
พบกันเช่นเคยนะครับ
ะ
กับรายการเปิดดาวรู้ทันดวงในช่วงเปิดเลขฝันให้โชคครับ
รู้ลึกรู้จริงแม่นยำค่ะ
กับผมอาจารย์กฤษณะภูสิทธิอุดมนะครับ เรียกว่ารายการนี้เป็นรายการน้องใหม่เลย
อืม
อืม
ที่เราได้ใช้ประสบการณ์ตลอดทั้งปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะครับ
ครับ
ได้มาพัฒนาคอนเทนต์ใหม่ๆให้กับทุกท่านนะครับ เรียกว่ารายการที่เกี่ยวข้องกับความฝันเนี่ย
อืม
มีความสำคัญมากนะ เนื่องจากว่าความฝันเนี่ยเรียกว่าเป็นจุดเชื่อมต่อนะ สมมติถ้าพวกเราเนี่ยไม่เคยที่จะฝึกธรรมะฝึกสมาธิ
อืม
ค่ะ
การที่โลกทิพย์จะติดต่อกับเราได้ มีช่องทางเดียวเลย
และ
คือความฝันนี่แหละ
ความฝัน
อ๋อ บางคน
อ่าเพราะ ความฝันเนี่ยบางครั้งเป็นการหยั่งรู้อนาคต
อืม
บางครั้งเป็นเรื่องของเอ่อการล่วงรู้มิติอีกมิติหนึ่ง
อือฮึ
เพราะบางทีคือในในพุทธศาสนาก็บอกไว้ว่าการทำสมาธิมีท่ายืนเดินนั่งนอน
ครับ
หนึ่งในนั้นคือการนอนนี่แหละ จังหวะที่เรากำลังจะหลับจะหลับจะหลับเนี่ยคลื่นของสมองเนี่ยครับจะมีการเปลี่ยนแปลงเปลี่ยนแปลงเปลี่ยนแปลงตามสภาวะทางวิทยาศาสตร์เลย สภาวะเบต้า สภาวะอัลฟา สภาวะนู้นนี้ มันจะมีอยู่ช่วงช่วงหนึ่ง เรียกว่าเป็นสมาธิระดับฌาน
อืม
ฉะนั้นบางคนเนี่ยคิดว่าฝันเลอะเทอะ
ค่ะ
แต่จริงๆไม่ใช่นะ มันเป็นลางบอกเหตุได้ เป็นการล่วงรู้อนาคตได้ และเป็นการเชื่อมต่อกับโลกทิพย์ได้
อือฮึ
มันขนาดนี้เลย ฉะนั้นในเรื่องของความฝันเราจึงมาทำเป็นรายการ ให้ทุกท่านได้นำไปเป็นแหล่งความรู้นะ มาสืบค้นข้อมูลนำไปเป็นแหล่งความรู้ได้เลย แล้วก็สามารถแปลความเป็นตัวเลขนำไปเสี่ยงโชคได้ด้วย
ฝันนี้นะครับเป็นฝันว่าคนถือมีดพระแล้วก็ไล่ตัดหญ้าในพงหญ้าแบบใหญ่มากครับ
อื้อหือ
อืมความหมายก็คือ
ตัดหญ้า
อาจจะมีอุปสรรคที่ให้คอยแก้ไขอยู่ตลอดเวลานะครับ
เออ
อุปสรรคที่มีอยู่อาจจะหายไปครับผม
ตัดหญ้าก็ต้องเป็นหนึ่งศูนย์ศูนย์หนึ่ง
หนึ่งศูนย์ศูนย์หนึ่ง
อืม
ครับพี่หน่อยนะครับ
ส่วนมากจะเป็นผู้ชายตัดเนาะเอาเป็นตัด
ครับ
ตัดเดี๋ยวดูพระมันต้องหน้ามันก็ต้องเป็นห้าหนึ่ง
อืม
ห้าหนึ่งแล้วกันห้าหนึ่งห้าหนึ่ง
อืม
ห้าหนึ่งสอง
อืมครับแล้วถ้าคนฝันเป็นผู้หญิงนะครับ
ก็เปลี่ยนจากห้าเป็นสี่
เป็นสี่อ่า
ผู้หญิงฝันสี่ผู้ชายห้าก็คือจะเป็นหลักอยู่แล้วนะคะ
อืม
เออ
ครับของผมก็จะเป็นสี่สองสองอ่า
สี่สองสอง
ครับ
วันนี้ก็ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามชมนะครับ อย่าลืมมากดติดตามช่อง YouTube อาจารย์กฤษณะภูสิทธิอุดมด้วยนะครับ เมื่อท่านเข้ามาแล้ว ท่านไปกดที่ playlist นะครับ แล้วจะมีรายการต่างๆในช่องของเราเนี่ย ท่านเข้าไปดูได้ทุกเรื่องที่ท่านชอบเลย มีหมวดความรู้ มีหมวดดวง มีหมวดโชคลาภนะครับ และอย่าลืมไปกดติดตามช่องนะ
อืม
ตรงที่เขียนว่าคำว่าติดตาม
อืม
ค่ะ
กดให้มันเขียนเป็นคำว่าติดตามแล้ว
ตามแล้ว
ไม่ใช่ติดตามแล้วได้แต่มองมันนะคะ
เออ เออ มันต้องมีติดตามแล้ว
ค่ะ
เสร็จแล้วมีรูปกระดิ่งขึ้นมาท่านกดกระดิ่งไปด้วย
ค่ะ
วันนี้ก็ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามชมครับ ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ